เดินมาใกล้ๆนิดเดียวพี่คิดครับก็ถึงแล้ว
สามคู่หายจริงด้วย
ติ่งไทฝู
สวัสดีครับสวัสดี
พี่ป้านพี่ป้าน
สวัสดีครับพี่ครับชื่อเล่นครับ
ครับสวัสดีคุณชาคริตครับปั้น
พี่ป้านนี่พี่ป้าน
พี่ปั้นนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้คงรู้จักแล้วนะครับนี่พี่ชาคริตแย้มนามนะครับอยากลองชิมอยากเห็นแล้วเข้าไปข้างในไหม
ครับผม
อยากมาก
ครับ
ไปดีกว่า
เชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ครับ
เมื่อกี้ผมออกเสียงถูกใช่ไหมครับพี่
ถูกครับติ่งไทฝูครับ
ติ่งไทฝู
ติ่งไทฝูครับผม
เอาเข้าจริงๆพี่ชื่อร้านเนี่ย
ติ่งไทฝู
ติ่งไทฝูมันแปลว่าอะไรครับพี่
แปลว่าหม้อแห่งความสุข
หม้อ
แห่งความสุข
อ่ะรู้สึกว่าวันนี้เราจะมาลองรับประทานกันนะครับ 3 อย่างด้วยกันที่ขึ้นชื่อของ
ครับผม
อ่าฮะอ่า
ร้านนี้
ใช่
ฮะเสิร์ฟเลยมา
โอ้นี่มันแบบเสฉวนนี่ครับพี่ตื่นเต้นไปครับ
นี่เต้าหู้เสฉวนถูกต้องครับแล้วนี่ซี่โครงหมูควาย
ซี่โครงหมูโอ้โหโอ้โห
นี่เป็น signature ของร้านเลย
เสี่ยวลงเปล่า
เสี่ยวหลงเปา
อันนี้ นี่ทีเด็ดเลยครับ
อ่า อ่า
นี่
อ่า
มันนี่ เป็นวิธีที่ผิด
เนี่ยเปิดหนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้สมบัติ
น่า
วะ
นี่
อ่าฮะดูน้ำถือให้ครับถือ
พี่ครับขออนุญาตครับ
พี่แล
ลองชิมดูครับ
เราต้องกัดปลายก่อนนะ
ดูดเลยครับ เป็นไงบ้างครับ
ผมไม่ค่อยแน่ใจอ่ะผมต้องลองอีกอัน
อร่อยมากอร่อยมากพี่
อะไรครับขอบคุณ
โอ้โทษเลยพี่
ถูกเลยครับถูกเลยครับถูกเลยทานกับซี่โครงสักนิดหนึ่งนะฮะ
นี่มาแล้ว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 นี่
นี่ผมตักให้
โอ้โห ขอบพระคุณเด้อ
กระดูกล้วนๆสุดยอดไหม
ว้าว yes
เส้นสดมันจะมีเสน่ห์
ครับ
มันจะนุ่มลื่น
เงบ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไหนๆก็มาถึงแล้ว
อ่าฮะ
ผมทานไม่ค่อยเยอะหรอกครับพี่ ครับผมเบาๆอย่างเงี้ยพี่
เดี๋ยวจะไม่มีที่ใส่โรตีนะครับ
อ๋อเดี๋ยวโรตีมาด้วย
เดี๋ยวโรตีมา
ต้องมี
โรตีก็สามารถเอาน้ำซอสที่ใส่ได้
เนี่ยมาได้ครับ
อันนี้จะเป็น
โรตี
มะเขือยาว
โอ้โห
อันนี้จะกินกับโรตี
ที่จะกินกับโรตี
โอ้ยนี่มาแล้วนี่
นี่ คือคอนเซปต์
มาเลย
แล้วลูกค้าที่ทานส่วนใหญ่ก็เสาร์อาทิตย์นี่จะเป็นครอบครัวเลย
ดู โหพี่ มันเข้ากันดีมากครับ
กลิ่นมันจะออกเป็นแบบ
ตัว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมีหอมมากอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
พุดดิ้งมะม่วง
พุดดิ้งมะม่วง
โอ้
พี่ผมขอแพ็คกลับเลยได้ไหมไหนๆก็พี่ก็ทำมาแล้วอ่ะ
ดู
ได้ครับ
จริงๆอ่ะ
เฮ้ยเกรงใจพี่เขาหน่อยดิ
ได้ครับ
แบ่งเป็น2ชุดเลยกันแล้วกันพี่
โอเค
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ
อร่อยอ่ะ นะ
ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ปานมากนะครับ อร่อยมากๆเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ครั้งหน้าจะกลับมาลองให้ครบทุกอย่างเพราะเชื่อว่าน่าจะอร่อย
เดี๋ยวจะพาคุณแม่มากินแต่ทุกครั้งที่กินอาหารจีนเสร็จผมมักจะชอบซื้อซาลาเปากลับไปฝากแม่เพราะมันอยู่ได้หลายวันเวลาแม่ผมหิวจะได้หยิบมากินเล่นได้
มีอีกร้านหนึ่ง
เฮ้ย
เดินทางไปไม่ไกลไม่ถึง3 ลี้ประมาณ4 ก้าวก็ถึงแล้ว
เดี๋ยว มีบะหมี่เป็ด มีติ่นไทฟู่ ยังที่มีซาลาเปาอีกยังที่มีซาลาเปาอีก
ซาลาเปา
พี่ป้าขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประตูเปิดไม่ได้
ไป
นี่ไงซื้อซาลาเปาให้คุณแม่ใช่ไหมนี่เต็มเปาซาลาเปา
เดี๋ยว เชื่อแล้วว่ามีทุกอย่างจริงๆ แต่ที่
เดินมานิดเดียว
เฮ้ยทำไมร้านนี้มันคุ้นๆอ่ะ
มันคุ้นๆไหมเหมือนเคยมาใช่ไหม
เออ ใช่
ก็คิวแรกอะที่เราเปิด
อ่ะ อ่า
พัฒนาการ50เนี่ย
อ่า
เรายืนอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยคุณคิด
เอาเหรอ
แต่เข้าเรื่องซาลาเปาเลยดีกว่าจะซื้อฝากแม่ใช่ไหม
จากซื้อฝากแม่
เอาไส้ไหน
หมูสับครีมหมูแดง
ถั่วงาดำเห็ดหอม เม็ดบัว
ขนมจีบบ๊ะจ่างเย้ผ่านแล้วภาษาไทย
อ่านเก่งขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องเดี๋ยวก่อน
อ่ะฮะ
พี่คนนี้คือ
พี่ชอนนะพี่ชอน
ครับพี่ชนสวัสดีครับผมพี่ชนครับ
พี่ชอนสวัสดีครับเชิญเชิญหน้าพี่มา
พี่ชนเป็นเจ้าของร้าน
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าซาลาเปา ทำเองกับมือเลย
ใช่ค่ะ
มือนี่เลย
มือเนี่ยค่ะ
อันนี้เนี่ยมีโรงงานที่ทำอยู่เนี่ยรู้สึกว่าจะไกลมากๆจากจุดนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แถวไหนครับ
เดี๋ยวจะพาไปค่ะ
ไกลเลยใช่ไหมครับ
ข้างบนนี้เลยค่ะ
เอาข้างบนนี้เลยอ้าวงั้นก็ไปดูกันครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
เหมือนทำปาท่องโก๋เลย
เหมือนทำพิซซ่า
ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นนะมันก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะประมาณ
แล้วเห็นว่าพอเรานำแป้งออกมาแล้วเนี่ยต้องใช้ความรวดเร็วในการทำ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเกินเวลาของเขาเนี่ยแป้งมันจะกลิ่นไม่ดีอะค่ะแล้วมันจะใช้ไม่ได้เลยค่ะต้อง
ฮะ อ๋อเพราะว่าใช้ยีสต์
อ๋อ
ทิ้งใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมเพราะใช้ยีสต์นะฮะแล้วต้อง
ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวเราพอเรามาตัดแบ่งนะคะแล้วเราก็ต้องชั่งน้ำหนัก
ครับ ชั่งแป้ง
ของแป้งนะคะ
โอ้โห พี่โกรธใครมาเปล่าครับพี่
อ่ะเสร็จปั๊บเราทำไงครับ
โอเค
ชั่งค่ะ
เราต้องการกี่กรัมครับ
ครับ
38ค่ะ
38ก็ต้องรีบเอาออก
ไปนะคะสอง
คอยดูนะผมเอาออกทีเดียวเนี่ย
อ่าฮะอ๋ออย่างงี้นะฮะ
38 เป๊ะนี่เห็นไหมทีเดียวเลย
เอาเหมือนเข้าไป
ได้ไหมคะ
37
อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
นี่คือการ รีดแป้งโอ้
ถ้าเป็นไส้หวานนะคะเราจะรีดแป้งแผ่นไม่ใหญ่มากนะคะ
ครับ
ครับผม
ครับลงกาแบบนี้
ผมก็เธอไปนิดนึงลูก
แล้วเราไงต่อพี่ชมครับ
จับขึ้นมาอย่างนี้กันนะคะ
จับขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ไล่เก็บเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ yes sir
ไม่เห็นยากเลยดูดิ
ได้ไหม
เออไม่มีเรื่องได้
นี่ไงคือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันสอนกันไม่ได้
ถูกต้อง
เนี่ยเอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะ
ปั๊บ นะ
เสร็จปุ๊บจับจีบใช่ไหม
อ่า
จับจีบขึ้นมาอย่างนี้
อ่า
เห็นไหม
นะ
แล้วก็เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
ปั๊บ
ดูท่านผู้ชมครับโอ้
ครับ
ย
นะฮะ
ซาลาเปาเลล่มเกล้าเนี่ยจะเปิดแล้วเนี่ย
ครับ
ไส้หมูสับ
ก่อนอื่นต้องปั้นให้เป็นลูกเหมือนปั้นครีมก่อนไหมฮะ
เนี่ยค่ะเป็นลูกๆแล้วจะได้จีบง่ายนะคะ
ครับ ครับอย่างนี้อม
เพียงแผ่นใหญ่
จับจีบคราวนี้ผมจะคอยดูผมว่ามันน่าจะยาก
มือไว้ ครับ
นี่นะคะ
นี่
อ๋อต้องอย่างโอ้อย่างนี้เลยครับ
โอ้ยสวยงามอ่ะเซียนมากทำไมจีบคุณแปลกๆวะเนี่ย
ดูดิ
จีบ พี่คิด
ดูอะไร
ดูมืออาชีพดูมือโปร
ไหน
ไม่อยากจะโม้
พยายามค่ะ
จีบอยู่ไหนอะ
พอเหอะเลิกเล่นได้แล้วเดี๋ยวของพี่เขาเจ๊งอันนี้ก็
โอเค
ไม่น่าจะขายได้หรือว่านี่เป็น prototype
เป็น prototype
นะ
ลองดู
ไม่น่าจะอร่อยก็ได้นะเมื่อเราปั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับพี่คิดครับ
ตอนนี้เราก็กำลังนึ่งอยู่ไง
ฝีมือการปั้นของเราเป็นไงบ้างครับ
นะฮะ
ก็โอเคค่ะพอใช้ได้
พอใช้ได้นะครับพี่
นะคะค่ะ
แสดงว่าซาลาเปาที่คุณต้องการซื้อไปฝากคุณแม่คุณคุณสมรักเนี่ยจากมือของคุณเองวันนี้ต้องเป็นซาลาเปาที่อร่อยที่สุดในโลก
ก็จีบอาจจะไม่สวยนะมี
ต้อง
แต่ทำจากใจ เปิดเลยพี่
ทุกคนพร้อมนะครับ
ว้า
เดี๋ยวน้ำหยด
รีบวางปั๊บ
ระวังระวังระวัง
โอ้ยอย่าตามดิแล้วไปไหนครับพี่
วางที่พื้นเลยค่ะ
อ๋อที่พื้นเลย
วางพื้น
เดี๋ยวจะตะแกรงมาใส่ค่ะ
โอ้โหนี่ไงดูดิ
โอ้โหฟูฟ่อง
ปั๊บก็ต้องคีบเบาๆใช่ไหมฮะ
ค่ะที่เบาๆค่ะไม่งั้นมันจะเสียทรงนะคะ
คีบเบาๆมา
พร้อมขายโอ้โหดูสิครับท่านผู้ชมครับน่ารับประทานมากเดี๋ยวผมช่วยไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
โอเค
อันนี้เดี๋ยวก็ปล่อยทิ้งไว้นี่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
สำหรับแบทช์ต่อไป
อะไรไหมคะ
อร่อยจริง
หอนไส้โดนมาก
อร่อยจริง
เยี่ยม
ขอบคุณมากครับพี่ชนครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
วันนี้ครับขออนุญาตครับพี่ชน
ะ ค่ะ
ก่อนเราจากกันครับผมก็มีของนะฮะมามอบให้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เครื่องครัวไมเอสเครื่องครัวเพื่อสุขภาพ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับช่วงหน้าช่วงลงไม้ลงมือต้องขอบคุณพี่เหลงจริงที่วันนี้พาผมมาย่านพัฒนาการ50
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมว่าเอาเข้าจริงๆนะ เราไม่ต้องเข้าครัวทำเราก็ได้นะ
กลับไปขี่มอเตอร์ไซค์ย่อย
ผมว่าแค่นั้นก็พอเพราะผมอิ่มมากแล้วเนี่ย
ไม่เอาทำไม
คิดออกยังว่าจะทำอะไร
คิดออกแล้วไม่เลอะแต่อร่อย
ชัวร์นะ
ตัว
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรมาเจอกันเบรกหน้าครับ
คุณได้ยินเสียงโทรศัพท์ไหมฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่ถ่ายรายการอยู่นะ
อ้าวแล้วทำไมโทรถ่ายรายการแล้วโทรศัพท์เข้าไม่ได้เหรอ?
เฮ้ยคุณ